เอ้ยเดี๋ยวแป๊บนึงเมื่อกี้คือว่าหนูลืมเปิดเน็ตค่ะทุกคนก็เลยหายไปก็คือหนูก็มาไลฟ์ใช่ไหมแต่ว่า ไม่ขึ้นอะไรเลยก็คือคนไม่ขึ้นคอมเมนต์ไม่ขึ้นทุกอย่างไม่ขึ้นหนูก็รอไปประมาณ1 นาทีนะ หนูก็เลยแบบเออทำไม1 นาทีแล้วยังไม่มีคนมาดูเราอีกว่าอะไรอย่างเงี้ยแล้วเสร็จปุ๊บก็เลยเออดูเน็ตเอ้ยไม่ได้เปิดเน็ตดีกว่าเพราะยังไม่ได้เปิดเน็ตพอหนูไปเปิดเน็ตใช่ไหมแล้วหนูไม่มันก็ยังเปิดไม่ได้เพราะมันไปยังเปิดไม่ได้หนูก็เลยปิดไลฟ์แล้วตอนแรกหนูก็นึกว่าแบบเออฉันไลฟ์ไม่ได้แล้วแหละฉันก็คงแบบว่าเออคงไลฟ์ไม่ได้ก็เลยพิมพ์ลงไปใน IG ว่าแบบว่าเออไม่ใช่ลง IG ลงในแอปว่าเออวันนี้หนูเล่นหนูไลฟ์ไม่ได้แล้วนะแต่ว่าหนูก็ยังมาไลฟ์ทุกคนแล้วก็หนูก็เลยแบบว่าเอองั้นปิดเครื่องแล้วก็เปิดใหม่แล้วพอหนูปิดเครื่องแล้วเปิดใหม่ใช่ไหมมันก็ได้เฉยเลยแล้วหนูก็มาไลฟ์นะคะทุกคน จะแทบตายอะค่ะทุกวันนี้
จริงทุกคนเมื่อกี้คือทะเลาะกันเรื่องย่างหมูอ่ะ
จริงเหรอเธอทะเลาะกันเหรอ
ใช่ทะเลาะ
เออ
เดี๋ยว
กัน
ทะเลาะกันเสียงดังมาก
จะโค
ก็คือปีโป้ขยับหมูหนู
ไม่ใช่ฉันไม่ได้ทำแกขยับเองแต่แกไม่ยอมบอกและ
ไม่ ไม่
ไม่นะแล้วเนี่ยเป็นคนไม่ได้ไปขยับหมูใช่ป่ะแล้วแบบใช้อันเดียวกันอ่ะพี่มีนแล้วรู้ป่ะพี่มีนมาบอกว่าแกขยับหมูนี่ฉันไม่ได้ขยับแกมันไม่ได้ขยับแล้ว
พี่มีน มันขยับพี่มีนพี่มีนเชื่อน้องสิน้องนั่งดู
แล้วแกก็มาเถียง แล้วมัน
ทุกคนช่วยหนูด้วย
อยู่อ่ะ
แล้วพี่ปริมาก็มาถามว่า
น้องนั่งดูอยู่แล้วอยู่ใช่ไหมนางก็ขยับหมูหนู
เออ
ไม่ใช่หนูไม่ได้ขยับเลยหนูไปตัด
คือหนูอ่ะเพิ่งลงไป
เอางี้
แซลมอน
เป็นทฤษฎีของแรงโน้มถ่วง
แป๊บเดียวเองอ่ะ
เออมันเคลื่อนเอง
โอเคเป็นแรงโน้มถ่วง
แล้วเนี่ยมีการบอกว่าก็แกก็ยอมรับสิว่าแกเป็นคนทำก็ฉันไม่ได้เป็นคนทำก็บอกให้มันก็ยอมสิว่าฉันก็เลยเป็นคนบอกว่าโอเคงั้นฉันยอมฉันเป็นคนทำก็ได้ไม่เป็นไร
แต่คือมันอยู่จากตรงนี้ไปตรงนี้เลยเหรอก็เนี่ยอยู่ๆปีโป้ก็มาวิ่งแทนที่ของหนูแล้วแบบมันเป็นอย่างเงี้ยคือแบบมันต้องปิ้งไปแบบ แล้วพี่อยู่ๆนะปีโป้มันก็บอกว่าเนี่ยหนูไม่ได้ทำแต่หมูหนูจากตรงเนี้ยมันจะไปอยู่ตรงนี้ได้ยังไงอ่ะ
ไม่แต่มันไม่ได้ทำไม่ใช่ก็ฉันใช้หมูอีกฝั่งนึง
หนูแค่ลง
โอเคจบ
ฉันไม่ได้ทำมาแก
มากินเองอ่ะ
เป็นกฎของแรงโน้มถ่วงไม่มีใครผิดโอเคเป็นกฎของแรงโน้มถ่วง โอเค
ครับเชฟใช่ไหมครับเชฟเนี่ยช่วงเนี้ยติดรายการทำอาหารมากแล้วก็แบบทรมานตัวเองเวลานั่งดูแบบแม่เหลือเวลา20 นาทีนะคะคุณจะต้องเริ่มจัดจานแล้วแบบอะไรอย่างเงี้ยคือหนูก็แบบนั่งดูทุกวันเลยนะทุกคนแล้วหนูก็หิวทุกวันเลยแบบ เป็นอะไรที่ ใช่คือหนูใช้น้ำเปล่าแทนน้ำมัน คือแบบ นั่นแหละเอาน้ำเปล่าราดแทนน้ำมัน เรื่องแมลงสาบอ่ะคือมันจะมีแมลงสาบสองสายพันธุ์ที่นั่นก็จะเป็นแมลงสาบบ้านที่ตัวเหม็นๆที่แบบฉี่เหม็นๆกับแมลงสาบป่าที่แบบสะอาดสะอาดหน่อยมันเป็นแบบแมลงสาบมันคือแมลงสาบแต่มันเป็นแมลงสาบป่าที่แบบอยู่ตามดินตามต้นไม้อะไรอย่างเงี้ยแล้วคือวิทยากรอ่ะเขาก็ถือมาใช่ไหมให้ดูว่าอันนี้คือแมลงสาบป่าใช่ปะแล้วโป้อ่ะนั่งอยู่แบบ ก็แมลงสาบบินเข้าปากจ้าคือแบบ คือดีนะไม่ได้แบบปิดปากไปคือแมลงสาบอะเกาะอยู่ตรงเนี้ย แมลงสาบเกาะอยู่ที่ปากโป้แล้วคนอื่นก็อีแล้วหนูก็แบบว่าแค่แบบเออเขี่ยน้องออกมาคือแบบ ไม่เป็นไรแมลงสาบเคยเข้าปากเราไปแล้วแต่มันคือแมลงสาบป่าทุกคนมันก็สะอาดกว่าแมลงสาบบ้านเพราะฉี่มันไม่ได้เหม็นแต่ว่าคือมันก็เป็นแมลงสาบแต่ว่ามันเป็นแมลงสาบที่อยู่กับดินก็เลยแบบไม่เป็นอะไรหรอกมั้งใช่เขาก็บอกมันไม่ได้เป็นอันตรายอะไรเพราะว่ามันไม่ได้สกปรกนะคะมันคือแมลงสาบป่า ใช่ ก็ถือว่าเป็น หนูก็รีบวิ่งลงไปด้านล่างครูขาครูขาหนูได้ร้องหรือยังคะ อ๋อยังไม่ถึงคนที่20เลยแล้วหนูก็ขึ้นมา dance ต่อ dance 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 ใช้ energy ไปให้หมดใช้ energy ไปให้หมดก็ลงไปด้านล่างครูขาหนูได้ร้องหรือยังคะยังค่ะยังค่ะหนูแบบ แม่ แล้วคืนนั้นก็คือแบบยาวมากแต่ก็ตื่นเช้ามาก็คอเคล็ดเช่นเดิมนะคะก็คอก็ไปแล้วจนตอนนี้หนูแบบ มีปัญหาที่คอกับที่หลัง หนูว่าน่าจะเป็นเพราะการเต้นเยอะของหนู <laughs> แบบดีดตลอดเวลา ใช่แบบ แต่ก็สงสารพี่ลาตินะหน้าแต่ละคนแบบพี่โป้ แต่เราก็ ไม่แคร์
ไร้ความปราณี
เราไม่ปราณีเพราะว่าเราสนุก <laughs> เราดีด
เห็นไหมดู
ปีหน้าเจอกันเราจะเอาใบขับขี่มาให้ได้นะครับเตือน <laughs> นั่นแหละคือแบบโอ้ มันมีครั้งหนึ่งคือตาแบบว่าฝึกขับรถให้โป้ที่พิษณุโลกใช่ปะแล้วแบบว่ายิ่งเร่งยิ่งตาบอกว่าแบบเบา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 แล้วเราก็จะยิ่งตกใจยิ่งเร่งหนักหนักมากแบบว่า เป็นพวกแบบสติแตกง่ายอ่ะแบบว่ามันมีอยู่สองช่วงแบบจะเป็นช่วงแบบว่าแบบสุขุมสุขุมก็จะเป็นช่วงแบบว่าเที่ยงคืนลงไปโป้ก็จะกลายเป็นคนเหมือนแบบอีกร่างคือเหมือนแบบว่าวันหนึ่งก็ใช้ชีวิตแบบหลายอารมณ์มากเลยอะแบบว่าตอนเช้าใช่ไหม happy แล้วก็ตอนเที่ยงก็แบบว่าตอนเที่ยงก็แบบดีตอนเย็นก็แบบดีแล้วก็ตอนกลางคืนก็จะแบบว่าอยู่ดีๆก็เศร้าอยู่ดีๆก็แบบ emotion แบบว่ามาแต่ว่าช่วงเวลานี้ก็สามารถดีได้อยู่เพราะยังเย็นนะคะแต่แบบพอแบบ3 ทุ่มไปอ่ะก็จะรู้สึกว่าตัวเองเป็นคน emotion หนักมากแบบอยู่ดีๆก็โกรธอะไรไม่รู้แล้วก็อยู่ดีก็เศร้ากับอะไรไม่รู้แล้วแบบทำไมแบบว่าสวิตแบบ คือทำไมแบบว่าฮอร์โมนหรืออะไรไม่รู้แบบว่าทำให้เศร้าอยู่ดีก็เศร้าอยู่ดีก็แบบว่า โกรธแล้วก็แบบปกติว่าจะเป็นคนแบบบ้าๆบอๆอะไรอย่างงี้ใช่ปะแล้วแบบพอแบบเที่ยงคืนขึ้นไปก็จะกลายเป็นคนสุขุมแบบว่า เป็นไปเป็นคนเลยอะแบบโห โหแบบว่า <laughs> เอ้ยก็แบบว่าไงติดคำว่าแบบว่าเนี่ยเอื้อ อะไรอย่างงี้ พักหายใจบ้างนะพี่เป็นห่วงไม่เป็นไร อะไรลุงตั้มอะไรอะไรลุงตั้มอะไร
เธอก็ไลฟ์ไปสิเธอจะมาฟังฉันทำไมถ้าพอฉัน spoil เธอก็คงไม่ฟัง
ใช่ ใช่ไม่ฟังแต่ยังจะนี่ไม่มีเวลาดูนะพูดถึงตอนนั้นไม่ได้ยังไง
ฟังไม่รู้เรื่อง
เธอเธอนั่งดูรักเธอกายกวนทุกวันแล้วเธอไม่ดูอ่ะทำไมอ่ะ
หุบมาเลยก่อน หุบไป
เหนื่อยเหลือเกิน
ไม่ต้องพูดสัก1 นาทีนะโป้
เราปิดจบด้วยภาพที่ผักขมไปเลย